สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแป้งจะมา หุงข้าวเหนียวเนาะ ฉบับคนไกลบ้านนะคะ ปกติเวลาอยู่ประเทศไทยเราก็จะเห็น เขาเรียกอะไรแม่ค้าแม่ขายเนาะที่เขาขายข้าวเหนียวเนี่ยนะคะเขาก็จะหุงด้วยซึ้งนะ เป็นซะส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะชินตาแบบนั้นเนาะ แต่ว่าแล้วก็ช่วงที่แป้งอยู่อยู่อยู่เมืองไทยเนี่ยแป้งไม่เคยหุงข้าวเหนียวเองเลยนะ หุงหุงข้าวเหนียวไม่เป็นหุงเป็นแต่ข้าวสวยนะคะ ทีนี้ป้าก็เลยจะมาแนะนำวิธีการหุงข้าวเหนียวเนาะ เวลาเราอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วเรามี หม้อหุงข้าวแบบนี้เนาะมีคือให้ล้างข้าวเหนียวนะคะ เหมือนล้างน้ำเหมือนล้างข้าวสารปกติเลย ล้างจนน้ำใส น้ำสุดท้ายเนี่ย ให้แช่ข้าวสารเหนียวไว้นะคะ สักสักสิบนาทีนะคะ แต่อันนี้แป้งแช่กับน้ำอุ่นนะ เดี๋ยวพอสิบนาที ผ่านไปแป้งก็จะเทน้ำออกนะคะ แล้วก็ เติมน้ำใหม่เข้าไปเพื่อที่จะทำการหุงข้าวเหนียว น้ำแบบนี้เลยนะคะ ปริมปริมข้าวเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนสุกจะเป็นยังไงเนาะ นะคะ แบบนี้เนาะ ข้าวสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าข้างในเป็นยังไง นี่อู้ สวยอยู่นะเม็ด คนข้าวเหนียวให้ทั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อข้าวเหนียวมันก็จะสวย ถ้าเราใส่น้ำเยอะไปมันก็จะแฉะ